ครับผมโจฮักนะสารคาม และลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้อันนี้ต้นที่อยู่ข้างๆผมนี้ไม่ใช่ต้นขนุนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นขนุนนะท่านผู้ชม แต่เป็นต้นไม้ มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่โจจำไม่ได้แล้วนะครับ เป็นไม้ญี่ปุ่นท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาห้ามนำเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไม้ที่ห้ามนำเข้ามาแล้วนะครับ แต่มาอยู่ในอินดี้ฮิล เขาค้อนะท่านผู้ชมของคุณตีนะครับ แล้วโจก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรโจ อยู่แล้วนะครับ ส่วนเบอร์โทรคุณตีเดี๋ยวผมก็จะลงให้ เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆอีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็คือนะครับ วันนี้โจได้นำเสนอนะครับว่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ที่เขาใส่คลุมฟางเรียบร้อยแล้วที่จะนะครับ สามารถเอาไปขุดล้อมนะครับ เป็นไม้ล้อมนะครับ ที่จะเอาไปปลูกได้ตามที่ต่างๆที่แฟนคลับเราต้องการ ข้างหน้านี้ไม่เป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งช่วงหน้านี้ไม่ใช่ช่วงหน้านี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ห้ามนำเข้ามาแล้วท่านผู้ชม แต่ก็มาอยู่ที่ตรงบ้านของคุณตีนะครับ อินดี้ฮิล เขาค้อนะครับ ไม้แกลเลอรี่ ไม้ล้อมท่านผู้ชม อันนี้ก็โจก็ได้มีการนำเสนอนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว พอดีเจ้าของเขาเตะบอลมากท่านผู้ชมหลังจากควันหลงนะครับ เจ็บเท้า วันนี้โจก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า อันนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับที่มีใบเหมือนใบขนุนใบขนุนนะครับ สวยงามแต่มันเป็นใบที่หนานะครับ อันนี้ใบอยู่ตรงข้ามกันก้านใบตรงข้ามกันท่านผู้ชม เป็นใบที่หนามาก หนาและแข็งด้วยนะครับ สวย ท่านผู้ชมน่าจะมีไว้ที่ตรง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเองนะครับ บ้านเราเองแม้แต่ที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือบ้านพักนะครับ สมควรที่จะมีไม้ชนิดนี้ท่านผู้ชมเป็นไม้แปลก แต่ดอกโจยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าดอกเขาจะเป็นไอ้ใบเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใบอ่อนมันจะเป็นสีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนี้สักนิดนึงนะครับ อันนี้มีหลายต้นท่านผู้ชม อันนี้สูงท่วมหัวเลย มันจะเป็นลักษณะทรงแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะ โจกระถ่ายให้ชัดๆแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แหลมๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นทรงตั้งแบบนี้นะครับ ใบเขาจะเป็นทรงแบบตั้งๆอย่างนี้เลย สวยนะครับ ซึ่งเห็นใต้ใบได้ชัดเจนนะครับ เป็นอย่างนั้น ส่วนนะครับ ต้นเมเปิลนู่นท่านผู้ชมนะครับ อันนั้นเห็นไวๆ อันนี้ก็ออกใบสวยงามแล้วนะครับ อันนี้โจได้ทำไปเป็นชาเมเปิลนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับในการบำรุงตับบำรุงไตนะครับ ช่วยในการรักษาโรคไตและก็โรคตับนะครับผม เอาละนะครับ อันนี้ก็วกมาที่เรื่องเดิมเราก่อนนะครับ สวยนะครับ ไม้โทนนี้น่ามีไว้สำหรับบ้านและอาคารต่างๆนะครับปลูกเป็นไม้ประดับไม้ญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมสไตล์ญี่ปุ่นเลยล่ะ นะครับ มุมนี้ถ้าใครชอบนะครับ มาสอบถามคุณตีได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยว่าสิ่งที่โจแนะนำเสนอนะครับ บางไม้บางชิ้นต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม คือชื่อจำไม่ได้ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทำการบ้านนะ ทำแต่จำไม่ได้นะครับ <laughs> เยอะเลยคือไม้เขาที่นี่มันเยอะมากไม้ล้อมนะครับ เบาบับเอย silver oak นะครับ golden oak ต่างๆมากมาย แม้แต่ซากุระแม้แต่เมเปิลแม้แต่ Japanese นะครับ ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ Japanese tree นะครับ หลายอย่าง อันนี้ก็จะมี เมเปิลนะครับเมเปิลอันนี้มีแต่ ลำต้น นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปีแปะนะครับ ที่อยู่ในคุถังนะครับในกระถางเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม อันนี้สอบถามได้มาเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อิสราเอลนะครับ ให้ผลได้ที่บ้านโจเริ่มมีผลแล้วนะครับ สำหรับปีแปะหรือโลคอตนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมเปิลนะครับเมเปิลนู่นสูงไปแล้วนะครับ สูงไปแล้ว อันนี้ต้นที่โจขึ้นเก็บใบเมื่อวานนี้นะครับ เก็บไม่หมด นะครับ โอเค นะครับผมเราก็จะมาล่ำลากัน หลังจากที่ได้ชมกันนิดๆหน่อยๆนะครับว่า ต้นไม้ประดับของญี่ปุ่นที่เดี๋ยวนี้เขาห้ามนำเข้าแล้วนะครับ ห้ามนำเข้ามาในประเทศไทย แต่อยู่ในบ้านของคุณตีเนี่ย นะครับ ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ส่วนนะครับอินดี้ฮิลนะครับเขาค้อไม้ล้อมแกลเลอรี่ต่างๆนะครับ ก็จะมีไม้ต่างๆมากมาย คือถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามาแล้วเนี่ยจะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอย่างไรดี อย่างวันนี้โจก็ได้ต้นเมเปิลนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกที่บ้าน เพื่อที่จะทำชานะครับ ในการรักษาโรคไตและก็โรคตับไปด้วยบำรุงตับบำรุงไตไปด้วยนะครับ และเป็นสมุนไพรในการขับปัสสาวะนะครับ ได้อย่างดี แต่นี้คือ ที่เราจะได้ล่ำลากันกับไม้ญี่ปุ่นนะครับ เอาปลูกไปเป็นไม้ประดับได้เลยท่านผู้ชม อันนี้มีรู้สึกว่าจะมีดอกด้วยเนี่ย นะครับ มีดอก มีตูมดอกนะครับ มีตูมดอกแล้วด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่ค่อยได้น้ำนะครับ พวกดอกพวกตูมดอกก็จะออกมานะครับผม แต่ถ้าให้น้ำตลอดนะครับ ก็จะมีใบเขียวๆได้เชยชมเสมอ คนก็เหมือนกันท่านผู้ชม ถ้าเราได้ดูแลรักษากันนะครับ ดูแลกันนะครับ ซึ่งเอาใจซึ่งกันและกัน ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันและกันนะครับ ต้นไม้ก็เช่นกัน เรารักกันเหมือนดั่งที่เราดูแลต้นไม้นะครับ สวัสดีครับผม โจฮักนะสารคาม